จัดชุดเบสตกบึงลงทะเลเทพๆให้ผมหน่อยนี่วันนี้ลูกค้าส่งแก๊ปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันไวๆนะคะ กับคัน OKUMA ANDAMAN นะคะ รีซีทฟูจิ6ฟุตต่อโคนนะคะ ท้ายแต่งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นคันรุ่นอันดามันปี 2023 เพราะฉะนั้นเป็นคันตกปลาทะเลแน่นอน แต่หนูเห็นลูกค้าเอาไปเล่นงานปลาบึกกันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นคันที่พกง่ายนะ ความยาว 6 ฟุตต่อโคนถอดได้นะคะ ลูกค้าสั่งประกบคู่กับ PENN WARFARE เบอร์ 15 นะคะ เป็นไซส์ยอดนิยมนะคะ ใส่แขนแต่งมาให้แล้วทำไมถึงยอดนิยมรู้ไหมคะ เพราะว่ารอกสมัยเนี้ย เขาออกแบบมาเพื่อรองรับกับคันรุ่นใหม่ๆ คันเขาจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนักเหมือนรุ่นเก่าๆ สังเกตง่ายๆนะคะ หน้ามันจะไม่ได้กว้างออกมาเหมือนรุ่นเก่าๆนะคะ พวกรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาออกมาเพื่อคันน่ะมันใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้คันมันโคนมันเท่านี้ แต่ตกปลาบึกไซส์ 80 ไซส์ 100 ลงทะเลได้นะคะ รอกเขาก็ต้องออกแบบมาให้มันพอดีนะคะ เวลาใส่กับคันเบ็ดเนี่ยมันจะยื่นออกมาไม่เยอะนะคะ เจ้า PENN WARFARE เบอร์ 15 เนี่ย ลูกค้าขายแบบหนูขายเยอะนะคะ เพราะว่ามันตีง่ายสำหรับมือใหม่ จับง่ายตีง่ายเอานิ้วโป้งล็อกนิ้วเดียวอยู่นะคะ เรากอสายเนี่ย ตัวเรียงสายเขาเรียงให้เราได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้นิ้วโป้งแตะและไม่ต้องไปใช้เหมือนรุ่นเก่านะ มีเสียงลั่นๆนะคะ เบรกเป็น HT 100นะคะ ตัวนี้จุสาย N 40 ปอนด์ได้ 190 เมตรนะคะ ถ้าเป็น PE เนี่ย PE 5 เนี่ยจุได้ 305 เมตรนะคะ รอบเกียร์ 5.1 นะคะ น้ำหนักรอกเพียง 505 กรัมนะคะ เบรก HT 100นะคะ เพราะฉะนั้น หายห่วงเรื่องงานทะเลนะคะ พร้อมใส่แขนแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ประกบคู่กับคัน OKUMA ANDAMAN นะคะ ตัวนี้ก็ คลิป test เยอะนะคะ เป็นคันขึ้นชื่ออีกคันหนึ่งที่ขายเยอะนะคะ เก็บงานช่วงรอยต่อมันเนี้ยบมากๆนะคะ นี่ใส่เข้าไปพอดีเป๊ะ ไม่ต้องจุ่มน้ำแล้วจิ้มนะคะ พี่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคันท่อนเดียวนะคะ นะ เดี๋ยวมันจะเอาไม่ออกนะคะ เวลาเราจะไปตีเหยื่อตกปลาไปตีตกปลาบึกเนี่ยตีอย่างนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆ โอกาสฟู่น้อยที่สุดแล้วในรอกที่หนูขายมานะ ตัวนี้ถือว่าตีง่ายที่สุดแล้วมือใหม่ก็ตีได้นะคะอ่ะมา มีระบบหน่วงนะ มีระบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยนะคะ เบรกก็จะมีกิ๊กเสียงด้วยนะคะ เวลา free spool ตัวนี้จะไม่เป็นในนี่นะคะ ไม่มีเสียงติ๊ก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 และไม่มีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กเหมือนชิมาโน่รุ่นเก่านะคะ เราก็คือ ไม่ต้องมารำคาญเสียงแบบเวลาเรากอปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ต้องมารำเสียงติ๊ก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 ไม่ต้องรำคาญแล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะหนูรำคาญมากนะ ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะนะคะ เป็น anti reverse นะคะ เก็บก็ง่ายนะคะ เดินทางสะดวกชุดนี้หนูบอกเลยว่า พร้อมรบ ในงบประหยัดจัดเต็มนะคะ คันจัดโปรจาก 1,890 เหลือเพียง 1,490 นะคะ รอกเพนจัดโปรจาก 2,890 เหลือเพียง 2,500 มาเดี๋ยวหนูคำนวณให้ดูก่อน 1490 2590 ถ้าลูกค้าส่งแก๊ปก็อยู่ที่ 4,080 บาท ค่าแก๊ปจ่ายปลายทางนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราแถมเอ็นพร้อมจัดส่ง ถ้าเกิดลูกค้าจัดส่งอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เพิ่ม EMS 200 บาทนะคะ เป็น 4,280 บาทนะคะ 4,280 บาท ส่วนเอ็นเนี่ยม้วนละ 250 นะพี่หนูแถมให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้ได้ยาวๆนะคะ เกรดแบบดีนะ เกรดดีนะคะ ไม่ต้องแบบโอ๊ยพี่เอ็นแถมจะดีไหมดีนะคะหนูแถมเอ็นตัวดีให้ไม่ต้องกลัวนะคะไปถึงกอใช้ได้เลยนะคะ ใช้สัก 6-7 เดือนก็เปลี่ยนทิ้ง ม้วนหนึ่งมันกอลอกได้ 2 ตัวนะคะ เหลือๆจัดด่วนนะจ๊ะ มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ ใครถนัดขวาก็เลือกขวา ใครถนัดซ้ายก็เลือกซ้ายได้เลยนะคะ ใครที่มองหาชุดเบสจัดเป็นของขวัญให้ตัวเองก่อนสิ้นปี จัดด่วนนะจ๊ะ ออกเยอะจริงๆนะ